ใจเย็น ธนูปราบเจ้าบอสแมงมุม ว้าว โดน 22 เลือดหน้าแหกแล้วเพื่อน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม BOWBLITZ เล็งยิงด้วยอาวุธสุดโหดเลือดสาดกระจาย นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผสมผสานเหมือนเกม Bowmasters กับเกม roguelite ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าจะเล่นได้สะใจสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นของเกมนี้กันเลยดีกว่า แม่ตอนนี้นี่เราก็อยู่กับตัวละครผู้หญิง ซึ่งเราก็สามารถที่จะ เล็งแล้วก็ยิง โอ้ย แม่ Bowmasters เลือดสาดของจริง โอเค ตอนนี้นี่ศัตรู2ตัวอุ้ยเดินได้ด้วย มาโจอุ้ยไอตัวนี้โอ้โหจะยิงเรา แม่กระจอกนะเพื่อนเฮ้ยเราสามารถที่จะเลือกพวก skill ได้นะครับผมนี่ยิงกระจายความสามารถก็จะมีหลากหลาย ยิง กระจายอุ้ยซอมบี้ใจเย็นอุ้ยเฮ้ยกระโดดใส่อย่างนั้นเหรอสมองไหล <laughs> ต้องยิงแบบนี้ถึงจะโดนหลายตัว เฮ้ย ยิงธนูสกัดได้ด้วย นี่แน่จะนี่แน่ ระวัง ธนูของมัน แล้วก็ค่อยๆเก็บเงินน่าจะมีการอัปเกรดอะไรต่างๆมีบอสให้สู้ด้วยแน่นอนอะโจ อะโจ ยิงทีโดน2ดอก เฮ้ยซอมบี้สุดโหดต้องระวังคราวนี้นี่ติดไฟละกัน น่าจะเท่น่าดูอุ้ยมีหลายธาตุด้วยเมื่อกี้พวกซอมบี้น่าจะติดไฟได้แบบอุ้ย เฮ้ยนี่ไงยิงติดไฟโอ้โหแล้วก็มีอุกกาบาตกันด้วยเพื่อน เฮ้ยด่านที่30เราจะเจอบอสใช่ไหมต้องเก็บ EXP เพื่อปลดล็อก skill ใหม่ๆ เริ่มจะเจอตัวแบบว่าเฮ้ยศัตรูสุดแปลกวิจะมาขว้างอะไรใส่เราก็ไม่รู้คราวนี้นี่ เพิ่มแบบว่าอุกกาบาตให้มันตกลงมามากขึ้นแม่บางครั้งเราก็แทบไม่ต้องยิงอุกกาบาตกำจัดให้หมด ยิงขึ้นฟากฟ้าอุ๊ยด้านล่างอย่าลืม มีตัวที่เข้าใกล้เราเรื่อยๆ หมดหรือยังเอ่ยยังไม่หมด อุ้ยพวกอีกามาเพียบ เอาดิ อุ้ยกระจุยเฮ้ยช่วยองค์หญิงด้วยสโนควีนอย่างนั้นเหรอหมีปีศาจโอ้โฉมงามกับเจ้าชายอสูรช่างเข้ากันได้อย่างลงตัวจริงๆอ้าวโดนดึงไปแล้วอุ้ยเจอบอส ไม่แน่เจ้าบอสกระดูกโดนธนูสอย เร็วๆยิงมันให้ตาย ตายซะเถอะ กระจายเลยเพื่อนเฮ้ยไอตัวเล็กอุ้ย มันพ่นเชื้อ ระวัง เรียบร้อยสังหาร เลือดก็ยังไม่ลดสุดยอดเหลือเกินเฮ้ยเจาะทะลุศัตรูสิเพื่อนแล้วก็เอาแบบว่ายิงกระจายเพิ่มอีกหนึ่งเรียกลูกไฟออกมาเมื่อศัตรูที่กำลังถูกเผาตาย เลือกทางที่เราจะไป ไปหาเจ้าแมงมุมแล้วกันอุ้ยมีให้เลือกเส้นทางแบบนี้กันด้วยอุ้ยคราวนี้สู้กับเจ้าแมงมุม เฮ้ยป่าแมงมุมที่น่ากลัวผม โอ้โห monster เกิดมาโคตรใกล้ เฮ้ยโจ ชบนาฬิกา เฮ้ย slow ศัตรู ว้าวยิงบอลลูน <laughs> ตายไปซะ กระจาย โอ้ยตอนนี้ธนูทำไมโหดขนาดนี้บาละเพื่อนฟิวจิ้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 วอุ้ย ไฟกระจุยอย่าสาดไฟใส่ศัตรู โอ้ยอีกาเลือดสาด โดนไปให้หมดอุ้ย level up อีกแล้วอุกกาบาตสามารถเด้งพื้นได้ด้วยโอ้โหอุกกาบาตชิ่งน่าจะเป็น combo ที่ร้ายแรงสุดๆแน่นอนนี่เป็นไง อุกกาบาตชิ่งพื้นได้ครับผม เฮ้ย มันพ่นพิษเยอะแยะไปหมด อุ้ยด้านล่างก็มาเพียบ โอ้อุกกาบาตพอไม่โดนศัตรูนี่ก็ยังชิ่งได้ไม่ยังไงก็แบบว่าเพิ่ม damage ให้กับเราได้แบบสบายคราวนี้เจอเจ้าบอสแมงมุม ว้าวระวังเพื่อน โอ้โหมีทั้งแบบว่าบนท้องฟ้าแล้วก็อุ้ยลงพื้น ใจเย็น ธนูปราบเจ้าบอสแมงมุม แล้วก็ยิงพวกนกให้กระจุยปิดฉากไปได้อย่างสวยงามไฟ crit damage ยิงชิ่งอุ้ย summon phoenix อะไรวะเนี่ยเรียกนกฟีนิกซ์มาจู่โจมเอาละเลือกเส้นทางของเราตัวกระดูกตัวนี้ละกันเราจะไปถึงด่านที่30อุ้ยตัวนี้ยิง ชิงครับผมฟิวอุ้ย เฮ้ยเรียกนกฟีนิกซ์ออกมาจู่โจม โอ้ยนกฟีนิกซ์ที่แม่เป็นเพลิงสุดโหดเอาละเจอเพลิงฟีนิกซ์ เรียกได้ว่าแรงโคตรๆตัวไหนก็เอาไม่อยู่ครับผม มีแมงมุมอีกชึบชึบ เจอนกฟีนิกซ์ว้าวอย่างมันเอาละเราอาจจะต้องเพิ่มแม่ magazine ในการยิงเพราะว่าเจ้าพวกนี้เริ่มไม่ตายง่ายๆครับผม อุ้ยเอาอุ้ยเอาอุ้ย ข้างบนเพื่อน ข้างล่างก็มาอีก แล้วก็อุกกาบาตนี่ต้องช่วยเราหน่อยเพื่อนโอ้ยมันโยนระเบิด ใจเย็นไอ้ซอมบี้นี่ยังไม่ลดหูยเลือดลดเฮ้ย เฮ้ยทั้งบนทั้งล่างนี่เลือกไม่ถูก แม่โจมตีกันแทบไม่ถูกครับผมโอ้ย ว้าวโดน22เลือดหน้าแหกแล้วเพื่อน อย่าพึ่ง โอ้โห อะไรวะเนี่ยจะถึงอยู่แล้วเชียว New Feature Unlock Talent แล้วก็มีร้านค้า มีอะไรอีกเอ่ย Level Up ได้ 30 เพชร ได้กุญแจ โอ้ เราต้องมาอัปเกรด พลังบวก 2 ตรงนี้ ในการใช้เงิน อันนี้ก็ HP บวก 10 แล้วก็มีการเพิ่ม Defense เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่ม Attack อีก เปิดหีบดูซิ ได้อะไรเอ่ย ได้ถุงมือ มีตัวละครอื่นอีกไหมเอ่ยอันนี้บวก Attack อีก 3 โอเค ส่วนตัวละครนี่ก็ จะต้องปลดล็อกยังไงกันดี เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปสู้บอสให้ชนะ มาถึงด่านบอส ดีด่านที่ 10 เจ้าตัวกระดูก เจอสายฟ้าเข้าไป ชิ่ง damage อย่างโหดร้าย <laughs> ดูสิเพื่อน มีอาการชานะครับ บางตัวก็ถึงกับเหมือน stun กันเลยทีเดียว แม่สำหรับพลังสายฟ้า เวลาศัตรูนี่ติดชา แม่มีสายฟ้าฟาดลงมาด้วย <laughs> คราวนี้ อุ้ยสาดกระสุนธนูเป็นฝนโอ้ยฟ้าผ่าอีก เฮ้ยขี้โกงโคตรๆคราวนี้ไม่มีพลาดเป้า แล้วก็คริทีเป็นสายฟ้าผม แรงโคตรๆอุ้ยอุ้ย แล้วก็ดูกระสุนแทบไม่ลดใครที่ชอบแบบว่ายิงธนูรัวๆแนะนำสายนี้เลยนะ ดูสิ ยิงรัวโคตรสะใจ เอ้า โจะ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 กระสุนแทบไม่หมดซอมบี้ศัตรูต่างๆเริ่มที่จะอึด แต่พลังสายฟ้าชิ่งของเรานี่แหละอุ้ยแข็งแกร่ง โอ้โห คราวนี้ชนะใสๆแน่นอน ดูจากที่เห็นอุ้ยเจ้าบอสหมี มาแล้วเพื่อน โอ้ยยิงเข้าไป เฮ้ย ระวังก้อนหินมันโอ้โหอันตราย ยิงชิ่งยิงชิ่งเอ้ย อ้าวโอ้โหโดนไปทีแรงอยู่นะ ไม่เป็นไรเพื่อน ตอนนี้นี่เราจะต้อง นี่สาดกระสุนใส่เจ้าหมี ระวังโอ้โห เลือดฉันเยอะไม่กลัวหรอก อุ้ยตอนนี้นี่ เฮ้ยพลังหมดใจเย็นปึ๊บ ยิงก้อนหินทิ้งก่อน ตายซะเถอะ เจ้าหมีเจ้านายจะแก้แค้นให้ฉันใครคือเจ้านายของแกวิกตอรี่ โอ้โห ได้ของอะไรมาเพียบช่วยองค์หญิงกันก่อน นี่ปลดล็อกกุญแจ ต้องเก็บกุญแจมาปลดล็อกอาจจะได้สโนว์ควีนมาเป็นตัวละครสำหรับเล่นเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยสนุกสนานกับการสอยศัตรูกันเลยทีเดียวใช่ไหมยิงศัตรูเลือดสาดกระจายสะใจสุดๆสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็ สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ แม่รับรองว่าสนุกจริงๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋หาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ